สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้นะคะครูเปมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนมีหลายวิธีด้วยกันนะคะ การเลือกใช้วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของโจทย์ และที่สำคัญขึ้นอยู่กับความเข้าใจของนักเรียนด้วยนะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจวิธีการใดมากกว่ากัน ก็เลือกวิธีการที่นักเรียนเข้าใจมาใช้ในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยค่ะ เราไปศึกษาเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย
สรุปการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะเด็กๆ หลักๆแล้วมีด้วยกันสี่วิธีค่ะ ที่เราเคยศึกษากันมาแล้วในตอนระดับชั้นประถมศึกษานะคะ วิธีแรกคือการใช้เส้นจำนวน อันนี้สำหรับครูเปมนะคะ ครูเปมว่าค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่ง ถ้านักเรียนมีความเข้าใจเรื่องการเขียนเส้นจำนวนคลาดเคลื่อน การเลือกใช้วิธีนี้ในการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปด้วยนะคะ ส่วนวิธีที่สอง การทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้ครน.ในระดับชั้นประถมศึกษาเราก็เรียนมาแล้วว่าเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อทำไมคะ ส่วนต้องเท่ากันใช่ไหมคะ วิธีการทำส่วนให้เท่ากันก็คือการใช้ครน.ถ้าเราไม่ถนัดเรื่องของการใช้ครน.นะคะ เราก็สามารถเลือกใช้วิธีที่สามได้ก็คือการคูณไขว้ เศษส่วนนั่นเองนะคะ ก็คือการทำส่วนให้เท่ากันโดยการคูณไขว้ ซึ่งวิธีนี้ครูเปมชอบมากแล้วก็แนะนำให้ใช้นะคะ มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว กับอีกวิธีหนึ่ง เปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยม เนื่องจากว่าเศษส่วนกับทศนิยมเนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน เราสามารถเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมแล้วเพื่อความสะดวกในการใช้ในการเปรียบเทียบเศษส่วนได้นะคะ แล้วสรุปหลักๆแล้วในระดับชั้นมัธยมศึกษาใช่ไหมคะ เราก็จะมีเศษส่วนอยู่ด้วยกันสามประเภทก็คือเศษส่วนที่เป็นศูนย์ก็คือศูนย์ส่วนศูนย์ก็คือศูนย์ใช่ไหมคะ แล้วก็เศษส่วนประเภทบวกกับเศษส่วนประเภทลบ เศษส่วนประเภทบวกถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ยเศษส่วนประเภทบวกกับประเภทลบเนี่ยค่ะแน่นอนเลยเศษส่วนประเภทบวกต้องมากกว่าเศษส่วนประเภทลบแน่นอนอย่างเช่น อันนี้ค่ะ ลบสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ กับห้าส่วนหก ลบเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่เนี่ยเป็นเศษส่วนประเภทลบเห็นไหมคะ กับเศษห้าส่วนหกเป็นเศษส่วนประเภทบวกแน่นอนเลยค่ะ เศษส่วนประเภทบวกย่อมมากกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันแล้วเราจะเติมเครื่องหมายก็สามารถเติมได้เลยว่า ลบเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่น้อยกว่าเศษห้าส่วนหกนั่นเองค่ะ หรือเศษหนึ่งส่วนสองเปรียบเทียบกับลบสามเศษหนึ่งส่วนสี่เห็นไหมคะว่าเป็นเศษส่วนแท้กับจำนวนคละเราไม่ต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินใดๆทั้งสิ้น ดูก่อนเลยค่ะว่า เศษส่วนสองประเภทนี้เป็นเศษส่วนประเภทเดียวกันไหม แน่นอนเลยว่าทำไมคะ เป็นคนละประเภท เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนประเภทบวก ลบสามเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นเศษส่วนประเภทลบ เพราะฉะนั้นเศษส่วนบวก ย่อมมากกว่าเศษส่วนประเภทลบแน่นอนนะคะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองจึงมากกว่าลบสามเศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วถ้าเป็นเศษส่วนประเภทลบเปรียบเทียบกันล่ะคะ ลบกับลบ เหมือนกับจำนวนเต็มแล้วก็เรื่องของทศนิยมเลยค่ะ ยิ่งติดลบมากค่ายิ่งน้อยลงแค่นั้นเองนะคะ วิธีการจำง่ายๆ ยิ่งติดลบมากค่ายิ่งน้อย แต่ก่อนจะเปรียบเทียบกันได้ เราอย่าลืมหลักเกณฑ์สำคัญว่าเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากัน วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือการใช้คอรนอหรือใช้วิธีการคูณไขว้ก็จะง่ายนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดสองวิธีนี้ก็เลือกใช้วิธีทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยม แต่สำหรับครูเปรมเนี่ยครูเปรมแนะนำสองวิธีนี้เลยค่ะ ทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้คอรนอหรือใช้การคูณไขว้นะคะ เราลองมาศึกษาตัวอย่างไปพร้อมๆกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ นักเรียนคะเราลองมาดูตัวอย่างนี้ค่ะพิจารณาจำนวนคละหรือเศษส่วนเกิน เราใช้วิธีการพิจารณาเศษส่วนจำนวนคละหรือเศษส่วนเกินอันนี้ค่ะ แล้วเราจะเติมเครื่องหมายอะไรดีระหว่างมากกว่า น้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนะคะ วิธีการดูถ้ามันเป็น เศษส่วนจำนวนคละหรือเศษส่วนเกินดูง่ายๆเลย เราไม่ต้องไปดูว่าทำส่วนเท่ากัน ให้ดูที่จำนวนเต็มก่อนค่ะสองกับสาม อันนี้เป็นจำนวนคละทั้งคู่ใช่ไหมคะสองกับสาม สองเป็นยังไงกว่าสามคะ น้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่จำเป็นต้องทำส่วนให้เท่ากัน เราสามารถเติมน้อยกว่าได้เลยค่ะ สองเศษหนึ่งส่วนสาม น้อยกว่าสามเศษหนึ่งส่วนสี่ ลองมาดูต่อนะคะ ข้อ สองจุดสอง ลบหนึ่งเศษสามส่วนสี่ กับลบสองเศษหนึ่งส่วนสอง มันเป็นจำนวนคละทั้งคู่ เราสามารถทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินได้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ถ้าเราไม่ต้องไปทำล่ะ เราจะดูตรงไหน ดูที่จำนวนเต็มก่อนเลยค่ะ ซึ่งจำนวนเต็มสองจำนวนนี้ไม่เท่ากัน เป็นลบหนึ่งกับลบสอง ลบหนึ่งเป็นยังไงกว่าลบสองคะ ยิ่งติดลบมากค่ายิ่งน้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลบหนึ่งเนี่ย ติดลบน้อยกว่าลบสอง เพราะฉะนั้นลบหนึ่งจึงมากกว่าลบสอง ก็สามารถเติมได้เลยค่ะว่าลบหนึ่งเศษสามส่วนสี่มากกว่าลบสองเศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้ใช้สำหรับเปรียบเทียบพิจารณาที่มันเป็นจำนวนคะหรือว่าเป็นเศษเกินนะคะ ลองมาดูข้อ สองจุดสาม สามเศษหนึ่งส่วนห้ากับเจ็ดส่วนสาม นักเรียนลองสังเกตดูสามเศษหนึ่งส่วนห้านี้เป็นจำนวนคะ แต่เจ็ดส่วนสามเป็นอะไรคะ เป็นเศษเกิน นักเรียนต้องเลือกแล้วล่ะค่ะ ว่านักเรียนจะทำจำนวนคะเป็นเศษเกิน หรือทำเศษเกินเป็นจำนวนคะดี คุณครูขอเลือกทำจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้วกันนะคะ ถ้านักเรียนจำวิธีนี้ไปตลอดเนี่ย มันจะได้ง่ายสำหรับนักเรียนไม่ว่าจะเจอกรณีไหนๆ ถ้านักเรียนทำจำนวนคละเป็นเศษเกิน มันจะง่ายสำหรับเราในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ วิธีการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน สามเศษหนึ่งส่วนห้า วิธีการก็คือนำส่วนห้าไปคูณสาม สามคูณห้าได้สิบห้า แล้วไปบวกกับเศษนะคะ ก็เป็นอะไรคะ สิบหกส่วนห้า เปรียบเทียบกับเจ็ดส่วนสาม เปรียบเทียบกันยังไม่ได้ เพราะว่าห้ากับสามส่วนยังไม่เท่ากัน คุณครูก็ขอเลือกใช้วิธีการคูณไขว้ซึ่งง่ายที่สุดแล้วนะคะ คูณไขว้เข้าไปเลยค่ะ สิบหกคูณสามนี่คูณไขว้แบบนี้เลยนะคะ นำตัวส่วนขึ้นไปคูณกับเศษฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้น สิบหกคูณสาม ได้อะไรคะ สี่สิบแปด เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า แล้วส่วนล่ะคะ ส่วนนักเรียนก็จับคูณกันเลยค่ะ ห้าคูณสามได้ สิบห้า ส่วน สิบห้า เห็นไหมคะว่าส่วนเท่ากันแล้ว พอส่วนเท่ากันแบบนี้เราก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้วค่ะว่า สี่สิบแปด เป็นยังไงกว่า สามสิบห้า คะ มากกว่าใช่ไหมคะ เราก็เติมเครื่องหมายมากกว่าที่ สามเศษหนึ่งส่วนห้า มากกว่า เจ็ดส่วนสาม ได้เลยค่ะ เรามาดูกันต่อที่ตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนหลายๆจำนวนโดยการเรียงลำดับนะคะ ข้อที่หนึ่ง จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมาก ข้อที่หนึ่งนี้เน้นจากไหนไปไหนคะ จากน้อยไปมากนะคะ นี่ค่ะ น้อยไปมาก เรามาดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะ จำนวนที่กำหนดมาให้มีสี่จำนวน มีหนึ่ง มีสองเศษหนึ่งส่วนหก มีสองเศษสองส่วนสาม แล้วมีสิบเก้าส่วนสี่ มีด้วยกันสี่จำนวน เป็นเศษส่วนประเภทบวกหมดเลยค่ะ ในสี่จำนวนนี้ แต่เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ มีจำนวนหลายประเภทปนกันอยู่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนคละ เป็นเศษส่วนเกิน แล้วส่วนก็ไม่เท่ากันด้วย ถ้าเจอแบบนี้ค่ะ อย่างที่ครูเปมแนะนำไปว่าทำไมคะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วค่ะ ว่าจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน หรือเศษเกินเป็นจำนวนคละดี คุณครูก็เลยแนะนำวิธีไหนไปคะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน จะได้ง่ายสำหรับนักเรียนนะคะ เราก็มาดูนะแนวคิดของเรานะคะอ่าแนวคิดนะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เดิมโจทย์คือหนึ่งกับสองเศษหนึ่งส่วนหก สองเศษสองส่วนสามและ สิบเก้าส่วนสี่ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินหนึ่งตัวนี้ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สองเศษหนึ่งส่วนหกทำให้เป็นเศษเกินได้อะไรคะสิบสามส่วนหก สองเศษสองส่วนสามทำให้เป็นเศษเกินได้ แปดส่วนสามและสุดท้ายสิบเก้าส่วนสี่เป็นเศษเกินอยู่แล้วตอนนี้เราก็จะได้เศษส่วนที่ง่ายกว่าเดิมแล้ว จากจำนวนคละเป็นเศษเกินให้หมดแล้วมาดูที่ตัวส่วนค่ะจะเปรียบเทียบกันจะเรียงลำดับส่วนไม่เท่ากันเลยมีหนึ่งมีหกมีสามมีสี่เราต้องทำส่วนให้เท่ากันถ้าเจอแบบนี้เนี่ยถ้าเลือกใช้วิธีการคูณไขว้อาจจะค่อนข้างยุ่งยากสำหรับนักเรียนเพราะเวลาคูณไขว้เนี่ย ควรจะมีจำนวนแค่สองจำนวนถึงจะเหมาะกับวิธีการคูณไขว้แต่คราวนี้จำนวนมากกว่าสองล่ะคะวิธีการที่ง่ายที่สุดคือการทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาครนค่ะนะคะเลือกใช้การหาครนครนของตัวไหนมั่งหนึ่งตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงมีหกมีสามแล้วก็มีสี่เอาตัวส่วนทั้งหมดเนี่ยค่ะมาหาครนครนอ่ะทวนให้นะคะสำหรับหลายคนที่ยังไม่เข้าใจวิธีการหาครนหาอย่างไรก็ตั้งหารสั้นนะคะ เรียงลำดับครูขอเรียงจากน้อยไปมากแล้วกันนะคะจะได้ง่าย มีสามมีสี่มีหกใช่ไหมคะ ตั้งหารสั้นแล้วใช้อะไรมาหารจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะอะไรที่หารได้ทั้งสาม สี่ หกถ้าไม่มีเลือกอย่างน้อยสองจำนวน มันก็มีสองกับสามใช่ไหมครูเลือกสองแล้วกันนะคะ สองหารสามไม่ได้ชักสามลงมาสี่หารด้วยสองได้สอง หกหารด้วยสองได้สามเหลือสาม สอง สามมีจำนวนเฉพาะอะไรที่หารได้ทั้งสามจำนวนไหมถ้าไม่มีเลือกอย่างน้อยสองจำนวนก็มีจำนวนเฉพาะสามนะคะ อ่ะต่อไปสามหารสาม หนึ่ง สองกับสามหารกันไม่ได้ชักลงมาค่ะสามหารสาม หนึ่งตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง หนึ่งหมดแล้วค่ะ ไม่มีจำนวนใดหารได้อย่างน้อยสองจำนวนแล้วนอกจากหนึ่งและหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะจึงจบแค่นี้แล้วคอรนอออกมาจากไหนคอรนอมาจากนี่ค่ะตัวหารรวมสอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่งนำทั้งหมดนี้มาคูณกันนะคะซึ่งอะไรก็แล้วแต่คูณหนึ่งก็ได้ตัวเดิมจึงเหลือแค่อะไรคะสองคูณสามคูณสองได้ สิบสองนั่นหมายความว่าคอรนอที่เราจะต้องทำส่วนของทั้งหมดนี้ให้เท่ากัน ทำส่วนของทั้งหมดนี้ให้เท่ากันก็คือทำส่วนเป็นสิบสองค่ะคอรนอคือสิบสองเรามาต่อเลยค่ะพอได้ส่วนที่เป็นสิบสองแล้วนั่นหมายความว่าจำนวนนี้ดูนี่นี่นะ อ่ะ จำนวนนี้เราจะทำส่วนให้เป็นสิบสองเท่ากันก็มาดูเลยค่ะดูที่ตัวส่วนหนึ่งทำยังไงถึงเป็นสิบสองอ่ะคูณอะไรเข้าไปคูณสิบสองค่ะ หก ทำยังไงส่วนถึงเป็นสิบสองก็คูณอะไรคะคูณสองค่ะเวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนเลยนะคะสามคูณอะไรได้สิบสองคูณสี่ค่ะก็คือคูณสี่ส่วนสี่นั่นเองนะสี่คูณอะไรได้สิบสองก็คูณสามเข้าไปค่ะคูณสามส่วนสามเราจะได้จำนวนใหม่เป็น หนึ่งคูณสิบสองคือ อะไรคะสิบสองเขียนไว้ที่ตัวแรก สิบสามคูณสองคือ ยี่สิบหก แปดคูณสี่ ยี่สิบสี่ สิบเก้าคูณสาม สิบเก้าคูณสาม ห้าสิบเจ็ด ตอนนี้ค่ะเราจะได้เศษส่วนใหม่หนึ่งส่วนหนึ่งหรือว่าหนึ่งทำให้เป็นเศษส่วนโดยมีส่วนเป็นสิบสองก็คือสิบสองส่วนสิบสอง สองเศษหนึ่งส่วนหกทำให้ส่วนเป็นสิบสองก็คือยี่สิบหกส่วนสิบสองทั้งหมดนี้จะส่วนด้วยสิบสองหมดเลยแต่เราได้ตัวเศษแล้วค่ะ เราสามารถจัดเรียงลำดับได้แล้วว่า จากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะอ่ะเรากลับมาเรียงกันต่อ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้เรียงจากน้อยไปมากเรามาดูค่ะสิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ห้าสิบเจ็ดน้อยคืออะไรคะน้อยสุดคือสิบสองตอบเลยค่ะสิบสองเราไม่ได้ตอบสิบสองนะเราไปดูว่าสิบสองเดิมที่โจทย์ให้มาคือจำนวนใดคะคือหนึ่งเพราะฉะนั้นเรียงจากน้อยไปมากจำนวนแรกคือหนึ่งไปละหมดไปละ เหลือยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ห้าสิบเจ็ดอะไรน้อยสุดคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นของอะไรเป็นของสองเศษสองส่วนสามคือตัวนี้ค่ะเขียนเลยค่ะไม่ใช่เขียนยี่สิบสี่ส่วนสิบสองนะต้องเอาจำนวนเดิมจากโจทย์มาเขียนนะสองเศษสองส่วนสามค่ะ เหลือยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดอะไรคะยี่สิบหกน้อยยี่สิบหกเป็นของอะไรยี่สิบหกเป็นของสองเศษหนึ่งส่วนหกเขียนค่ะสองเศษหนึ่งส่วนหก และเหลือตัวสุดท้ายคือห้าสิบเจ็ดเป็นของ สิบเก้าส่วนสี่ได้แล้วค่ะเรียงลำดับจากน้อยไปมากทวนนะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินง่ายสุดเสร็จแล้วทำส่วนให้เท่ากันก็คือการหาคอรอนอ เราก็จับมันคูณกันซะ เราก็จะได้ตัวเศษและส่วนที่เท่ากันเมื่อส่วนเท่ากันแล้วก็เปรียบเทียบที่ตัวเศษค่ะเรียงลำดับตามโจทย์ต้องการเลย เราลองไปดูข้อที่สองต่อนะคะ เรามาดูที่ข้อที่สองนะคะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการจัดเรียงลำดับนะคะข้อนี้ให้เรียงลำดับจากไหนไปไหนมาดูกันค่ะจงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยข้อนี้เน้นไปที่ไหนคะ มากไปน้อย จำนวนที่กำหนดให้มีอะไรบ้าง มี เศษเก้าส่วนเก้า ลบสองเศษสองส่วนสาม เศษสิบสามส่วนหกและลบสองเศษหนึ่งส่วนสองจะเห็นว่ามีทั้งเศษส่วนบวกและเศษส่วนลบปนกันอยู่มีทั้งเศษส่วนแท้เศษส่วนเกินและจำนวนคละปนกันอยู่วิธีการง่ายๆก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินให้หมดก่อนนะคะอ่ะเรามาดูแนวคิดกัน เดิมครูขอล็อกโจทย์เดิมลงมานะคะเดิมเศษเก้าส่วนเก้า ลบสองเศษสองส่วนสาม สิบสามส่วนหกและลบสองเศษหนึ่งส่วนสองนี่คือจำนวนเดิมที่โจทย์ให้มาเราจะทำจำนวนคละทั้งหมดนี้ให้เป็นเศษส่วนเกินก่อนเก้าส่วนเก้าไม่มีปัญหาเขียนเหมือนเดิมเลย เก้าส่วนเก้าไม่ได้มีปัญหาอะไรจำนวนต่อไป ลบสองเศษสองส่วนสามทำเป็นเศษเกินได้ลบเศษแปดส่วนสาม สิบสามส่วนหกเป็นเศษเกินอยู่แล้วเขียนเลย ลบสองเศษหนึ่งส่วนสองทำเป็นเศษเกินได้ลบเศษห้าส่วนสองพอเราทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินทั้งหมดแล้วเราก็มาดูค่ะ ส่วนเก้า สาม หก สองเท่ากันไหมคะ ไม่เท่าใช่ไหมคะในเมื่อไม่เท่าเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะหาคอรอนอ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะหาคอรนอของอะไรบ้างของเก้าของสามของหกของสองก็คือของตัวส่วนทั้งหมดเนี้ยค่ะ ได้อะไร สิบแปดนะคะคอรนอของเก้า สาม หก สองคือสิบแปดนั่นหมายความว่า เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก่อนโดยการทำส่วนให้เป็นสิบแปดอ่ะมาดูต่อที่ตัวชุดนี้ค่ะ ชุดที่เราจะทำส่วนให้เท่ากันคือชุดนี้ นี่ค่ะ เก้าส่วนเก้าทำส่วนเก้าให้เป็นสิบแปดคูณอะไรเข้าไป คูณอะไรคะ คูณสองค่ะเวลาคูณก็คือคูณสองส่วนสองคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะ ลบแปดส่วนสามทำให้ส่วนเป็นสิบแปดก็คือ คูณหกค่ะ สิบสามส่วนหกทำส่วนเป็นสิบแปด หกคูณอะไรได้สิบแปดคะ หก สาม สิบแปดคูณสามเข้าไปนะคะลบเศษห้าส่วนสองส่วนสองทำส่วนให้เป็นสิบแปดคูณเก้าอ่ะเรามาคูณกันเลยค่ะ ได้อะไรคะเก้าคูณสองได้ สิบแปดใส่ไว้ข้างบน ลบแปดคูณหกลบแปดคูณหกได้ ลบสี่สิบแปด สิบสามคูณสามได้ สามสิบเก้า ลบห้าคูณเก้าได้อะไรคะ ลบสี่สิบห้า ตอนนี้เราได้เศษส่วนใหม่ที่ส่วนเป็น สิบแปด เท่ากันแล้ว ทั้งหมดนี้คือส่วนด้วย สิบแปด นะคะ หาคอรนอได้ สิบแปด เรามาดูที่ตัวเศษเลยค่ะ ในเมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เศษตอนนี้มี สิบแปด ลบสี่สิบแปด สามสิบเก้า และลบสี่สิบห้า เรียงจากไหนไปไหน เรียงจากมากไปน้อย มากแน่นอน มันมีเศษส่วนอยู่สองประเภทคือบวกกับลบใช่ไหมคะ มากก็ต้องเป็นบวก มี สิบแปด กับอะไร สิบแปด กับ สามสิบเก้า ตัวไหนมากที่สุดคะ เรียงจากมากไปน้อย มากสุดก็คือ สามสิบเก้า เราเวลาตอบเราไม่ได้ตอบ สามสิบเก้า ส่วน สิบแปด นะ เราไปดูว่า สามสิบเก้า เนี่ย เดิมเป็นเศษส่วนใด สามสิบเก้า คือ สิบสาม ส่วนหก นะคะ เราก็ตอบค่ะ สิบสาม ส่วนหก หมดไปแล้วนะ ขีดไปก่อนก็ได้กันลืม ต่อไปอีกจำนวนหนึ่งก็คือ สิบแปด สิบแปด มาจากไหน สิบแปด มาจาก เก้า ส่วนเก้า กันลืมขีดมันทิ้งค่ะ ตอนนี้เหลือสองจำนวนนี้ค่ะ ลบสอง เศษสอง ส่วนสาม กับ ลบสอง เศษหนึ่ง ส่วนสอง มาดูว่าอะไรมากกว่ากัน เรียงจากมากไปน้อยนะ ลบสี่สิบแปด กับลบสี่สิบห้า เป็นไงคะ ลบสี่สิบห้า มากกว่าใช่ไหมคะ เราก็ตอบ ลบสี่สิบห้า เดิมมันคืออะไร เดิมมันคือ ลบสอง เศษหนึ่ง ส่วนสอง เราก็เขียนค่ะ ลบสอง เศษหนึ่ง ส่วนสอง หมดไป เหลือตัวสุดท้ายน้อยสุดคือ ลบสอง เศษสอง ส่วนสาม ได้แล้วค่ะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอเข้าใจไหมคะเด็กๆ ทำแบบฝึกเสริมทักษะทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้คล่องๆ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ